สวัสดีครับ ผมชื่อเนลอิงกฤษพัวรประเสริฐนะครับ ก็อายุ 28 ปีแล้วครับ ตอนนี้ อาชีพที่ทำนะครับ ก็มีเป็นเทรนเนอร์นะครับ แล้วก็เป็นเอเจนซี่ศัลยกรรมเกาหลีด้วย คือส่งคนที่อยากทำศัลยกรรมเนี่ยจากเมืองไทยไปที่เกาหลี มาจากซีซั่น12 ครับ นิสัยเนลตรงๆเลยอะยังไงเนลก็ชอบคนสวย พอเนลชอบคนสวยปุ๊บ ต่อให้แฟนเราสวย เนลก็เห็นคนสวย และเนลก็จะชอบคนสวย ผมชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ แต่ต่อให้ทำแล้วมันดูธรรมชาติ ผมก็ชอบ นึกออกใช่ไหม ผมชอบลุคเอเชีย ผมชอบผิวขาว ชอบคนหน้าอกใหญ่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เคยนอกใจแฟนครับ นอกใจนอกกายเคยทำครับ ตอนโสด ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นไปเรื่อยนะ แต่เราคุย มีคุยหลายคนแน่นอนครับ คุยหลายคนมันเผื่อเจ็บอยู่แล้วแหละ เผื่อเจ็บเผื่อเลือกเผื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่เนลก็เชื่ออย่างนึงว่าเขาก็ไม่ได้คุยกับเราคนเดียว ตื่นเต้น เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะให้ทำอะไรบ้าง แล้วเราเคยดู บ่อย พอเราดูแล้วรู้สึกว่า มัน ฟาดฟันกันจังวะ เราจะโดนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะเจออะไรไม่รู้เลยเราจะต้องไปเจออะไรต้องรับมือกับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ